อันนี้เป็นพัสดุ giveaway นะคะที่เราแบบว่าไปได้มาก็คือเขาอะเคยมารับ giveaway เรานะคะเขาก็เลยแบบว่า ทักมาหาเราอีกรอบเพื่อที่จะแบบมาให้เราบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็คือแบบน่ารักมากดูดิทุกคน นี่ของจากแอคนี้นะคะคือเราไม่กล้าตัดตรงนี้ออกเลยอะ <laughs> สุดท้ายก็ต้องตัดนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ID นะ ของพี่ยูตะนะคะ นี่น่ารักมาก อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าพวงกุญแจทุกคนก็คือเขาให้เราแบบเลือกเองเลยว่าเราแบบจะเอาอะไร ก็คือได้มา2อัน สติกเกอร์ด้วยอ่ะ โอ้น่ารักจังเลยอันนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์อีก เราดึงถูกใช่ไหมทุกคน อุ๊ย นี่ น่ารักมาก นี่สติกเกอร์อุ๊ย แล้วคือสติกเกอร์แบบจิ๋วๆอะแบบเนี้ยทุกคน ก็อันนี้ เป็นพี่โน่ น่ารักมากแล้วก็อันนี้เป็นพี่เต้น น่ารักมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โห เดี๋ยวนะ ของแถมก็คือของแถมยิ่งใหญ่มากขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบว่าจาก moment ที่ พ่อเราได้บอกคิดถึง เต้นนั่นเองนะคะทุกคนออกสื่อเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยหรือพ่อจะเหงาจริงๆหรือพ่อจะต้องการให้เราแบบหาซื้อพี่เต้นมาอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบว่า โอเคได้ค่ะพ่อได้เลยนี่น่ารักมากคือไม่มีตำหนิด้วยนะคะ ดีมากทุกคนน่ารักมาก ทุกคนของแถมสุดปังอีกแล้ว นี่ น่ารักมากเลยอะทุกคน โอเคขอบคุณนะคะ ก็คือเป็นคิโนใบนี้นั่นเองทุกคนก็คือแบบดีมากแล้วอันเนี้ยเราได้มาถูกแบบถูกมากอะ คือเขาขายกัน400-500เลยใช่ป่ะแต่ว่าเราอะได้มา300ทุกคนก็คือแบบ ถูกมากดีมาก เราแบบว่าเห็นราคาก็คือแบบว่าไม่ไหวต้องโดนนะคะคือแบบน่ารักมากทุกคนอันนี้มันแบบ ราชนิกุลนะทุกคนแบบคุณหนูอะอะไรเงี้ยคือแบบดีมาก อันนี้เป็น ID พี่เต็นค่ะทุกคน อย่างที่บอกใช่ไหมว่าเราแบบว่าหาทำทุกคนเราก็เลยแบบว่าตามเก็บ ที่ไม่ได้ตามเก็บตั้งแต่แรกเพราะว่าตอน 2020 อะคือเราอะมีแบบเมนที่แบบโดนตกเยอะมากแล้วคือราคาการ์ดอะมันแพงมากก็เลยแบบว่าไม่ได้หาทำทุกคนแต่พอช่วงนี้การ์ดลงแล้วใช่ปะเราก็เลยแบบว่า โอเคหาทำก็ได้เนาะอย่างน้อยแบบพ่อเราเหงาอะไรเงี้ยก็นั่นแหละ <laughs> โอเค นี่ค่ะเป็นID card แต่ว่าการ์ดพี่เต็นคือหายากจริงๆทุกคนหายากมากกว่าจะได้ราคาที่เราแบบว่าโอเคอะ อย่างอันนี้ก็ได้มา120 บาทนะคะ ใช่ค่ะทุกคนเป็นแฟ้มอีกแล้ว <laughs> เป็นแฟ้มการ์ดซาริโอนะคะก็เป็นลายคุโรมิเนาะ อันนี้เป็นซาริโอ Japan นะคะก็คือน่ารักมากโอเคเดี๋ยวมาแกะกัน ก็คืออดใจไม่ไหว นี่ทุกคน อันนี้ก็สามารถใส่การ์ดได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ มาเปลี่ยนดีกว่า โอเคนี่น่ารักไหม ก็คือคำเตือนนะคะอย่าดมกาวเยอะแบบเรานะทุกคน <laughs> ก็คือแฟ้มนี้เราจะเอามาเก็บการ์ดพี่แทยงกับพี่เต็นนั่นแหละทุกคนโอเคแล้วนี่ก็คือการ์ดที่เราแบบว่าเอาออกมาแล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ด 2020 เนาะเพราะว่าเราอะเพิ่งมาตาม NCT ตอนช่วง 2020 นะคะ ก็คือแบบเกิดมาช้ามากเราอะ โอเค ส่วนอันนี้ต้องใส่ซองอันนี้ด้วย แต่ว่าหน้าแรกเราจะใส่เป็น Access ก่อนนะคะเพราะว่า เราหาทำอีกแล้ว คืออยากได้แจยอนมากแต่คือแบบ ไม่มีเงินซื้อแจยอนเลยทุกคน ก็คือหาพี่เต็นอะทุกคนหายากมากเราแบบว่าหาไม่ได้เลย คือหาได้แต่ว่าราคามันแบบ ยังไม่โอเคสำหรับเรานะคะเราก็เลยว่า ยังไม่ซื้อมาเนาะ ส่วนอันนี้กำลังมานะคะ อันนี้เป็นฟิวเจอร์กำลังมาเนาะ แต่เขายังไม่ส่งของให้เราเลยอะ2 วันแล้ว คืออันเนี้ยทุกคนเราแบบภูมิใจนำเสนอมากใบเนี้ยคือแบบว่าเราอะแกะได้เองใช่ปะแล้วมาพร้อมกับอันนี้ นี่มาคู่กันคือแบบจุดนั้นนะเราแบบรู้สึกสวยมากทุกคน เพราะอะไรเพราะว่า คืออันเนี้ยมันเป็นการ์ด2020 ใช่ปะแล้วแบบว่า 23 คนอะแล้วมาแบบทั้งเมนทั้งแบบคู่ชิปอะไรเงี้ยคือแบบจุดนั้นคือแบบร้องกรี๊ดลั่นบ้าน วันนี้มีพัสดุมา1ชิ้นนะคะ คือเป็นพัสดุที่เรารอนานมาก คือแบบรอ1อาทิตย์เลย ก็คืองงมากว่าแบบไปรษณีย์เป็นอะไรอีกแล้ว โอ๊ย นี่ค่ะ ก็คือเขาขายให้เราแบบถูกมาก ประมาณ100กว่าบาทอะทุกคน คือแบบ ถูกมาก ตอนนี้ก็คือ เหลือแค่ yearbook นะคะทุกคนที่เราแบบว่า หาซื้อไม่ได้ นี่ น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่แฟ้มกัน ก็คือเราไปเปลี่ยนรูปมาให้ขนาดมันแบบใหญ่เท่า ตัวช่องนะคะ ก็คือให้เท่าตัวที่มันเป็นแผ่นที่เขาให้อะนั่นแหละ โอเค เรามาใส่กัน นี่ ทุกคนดูสภาพกล่อง คือก็ไม่อยากจะบอกว่าเป็นเอกชนสีเหลืองนะคะ <laughs> โอเค เรามาแกะกัน น่ารัก อุ๊ย ก็คือเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่แล้วก็ นี่ ส่วนการ์ดที่เราสั่งก็คือ ใบนี้นั่นเองค่ะทุกคน คือตามหามานานมากใบนี้คือ ทุกคนเราชอบใบนี้มาก โอเค นี่ทุกคนคือมันแบบ ชอบมากจริงๆ นี่ ทุกคนดู มันแบบ get feel ปะมันแบบ ถ้าใครแบบขี้กาวขี้ชิปแบบเราก็น่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจแต่ทุกคนดีๆ ดู feel แบบนี้มันแบบ นั่นแหละทุกคนเราเลยแบบว่าชอบมากใบนี้ เพราะฉะนั้น ใบนี้ต้องอยู่เป็นใบแรกค่ะ โอเค อุ๊ย หางหลุด นี่ ทุกคนเข้าใจใช่โอเคประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มีพัสดุมา1ชิ้นนะคะ คือเขาแบบ เขียนมาให้เราน่ารักมากเลยทุกคนมีพี่โน่ตรงนี้ด้วย นี่เป็นของแถมด้วยเป็นเยลลี่ น่ารักมากขอบคุณนะคะ เป็นพี่เต็น part นะคะ ก็คือที่เราบอกใช่ป่ะว่าแบบ เต็น part หายากมาก แต่พอเราหาได้ปุ๊บ ก็เจอราคาที่ถูกกว่าปั๊บ คือแบบงง อันนี้ น่าจะเป็นของแถมอีกนะคะ เป็นสติกเกอร์ ไหม นี่ทุกคน เฮ้ยดีอะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดูความน่ารัก ก็คือการ์ดพี่เต็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น2นิ้วนะคะ นี่ น่ารักอะ โอเค ตอนนี้ก็คือการ์ดเซลฟี่เราก็แบบว่าครบแล้วนะคะ เหลือแต่แบบว่าคิโนะ คิโนะก็คือไว้ก่อนเนาะ <laughs> นี่ ความน่ารักของโลกใบนี้ ทุกคนพออยู่รวมกันแบบครบแล้วคือแบบ โซเลิศมากอะแบบ ดูความแบบเหมาะสม <laughs> นะคะ ทางคลิปนี้เราก็จะแบบว่ากาวให้ฟังเรื่อยๆ ดูทุกคนคือความ2นิ้ว <laughs> น่ารักอะ โอเค นี่นะคะ แต่ว่าเราชอบเซตนี้สุดเลยแบบ ดีมาก นี่ เหลือ ยาบุ๊กนะคะ นั่นก็คือครบแล้ว เป็นการ์ดใบนี้นั่นเองค่ะทุกคนก็คือแบบว่า ครบแล้ว คลิปนี้ก็คือทุกคนอยู่เก็บการ์ดเต็นกับเราจนครบเลยนะคะ ใน 2020 เนาะไม่รวมคิโนะเนาะโอเค นี่นะคะ ดีมากอะทุกคนแบบว่า เลิศ เลิศมาก ก็คือครบแล้วใช่ไหม คือเราอะใช้เวลาในการ ทำคลิปนี้นานมากอุ้ย ทุกคน มือไปโดนอะไรคือใช้เวลาในการทำคลิปนี้นานมากคือการพี่เต็นแบบว่า เราหาราคาที่มันแบบว่า ถูกแบบถูกจริงๆสำหรับเราอะไม่ค่อยได้นะคะเราก็เลยว่าต้องใช้เวลาในการหาจริงแล้วก็ จริงๆก็คือการ์ดอะหายากด้วยแบบการ์ดหายากมากแล้วก็เลยว่า ต้องใช้เวลาในการหาหลายอาทิตย์เลยทุกคน ก็ครบสักที นี่เป็นไง นี่ ก็คือโอ้ งอนกันหรือเปล่ายังไงหันไปคนละฝั่ง โอเคทุกคนคือแบบว่าครบสักที ใน 2020 ที่ไม่ใช่คิโนะ นี่ คือเราหาราคาที่แบบว่ามันไม่เกิน200นั่นเองค่ะทุกคนมีใบนี้นะที่มันแบบว่าเกินมาหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ส่วนใบที่เหลือก็คือแบบว่าไม่ถึง200หมดเลย ก็คือดีมาก อันนี้เป็นของแถมนะคะก็เป็นแจเต็นเนาะ น่ารักมากก็คือแบบมองตั้งนานว่าแบบใคร นี่ ขอบคุณนะคะ ส่วนการ์ดที่เราสั่งก็จะเป็นการ์ดใบนี้นั่นเองทุกคน ดื้อมาก ก็คือมันจะ อยู่ในอันนี้แบบเป็น อัลบั้มเดียวกันใช่ เราจำชื่อเวอร์ไม่ได้แล้วอะ รู้แค่ว่าน้องเป็นเวอร์สีส้ม เป็นบั้มล่าสุดนะคะทุกคน ที่คำล่าสุด นี่ น่ารักมาก ก็คืออันนี้ที่เราบอกว่าเราแบบตามหาใช่ปะคือตอนนั้นอะเราก็แบบว่าตั้งใจที่จะ F 2อันนี้เลยทุกคนแต่ว่าตอนนั้นอะไม่มีตังค์ก็เลยว่าต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง ก็เลยแบบว่าได้อันนี้มาก่อนแต่อันนี้ถูกกว่านี้อีก โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ซองกันค่ะ น่ารักจริงๆดูทุกคนพอแบบอยู่รวมกันแบบ ความน่ารัก อันนี้ก็คือเอามารวมวันนี้ก็คือแบบว่า โอ้โห ยังไงคือแข่งกันน่ารัก คู่นี้ เลิศ แล้วใบนี้เป็นใบที่แบบว่าไม่ชูสองนิ้วด้วย แต่ว่าเราเอามาเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค นี่ก็หมดแล้วสัปดาห์นี้ที่เราได้มาก็ นี่ประมาณนี้ เราเพิ่งเห็นใบนี้แบบว่ามีเขียนภาษาไทยด้วยทุกคนดู น่ารักอ่ะ ดีมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าทุกคน คลิปหน้าน่าจะเป็นแกะบัมแล้วมั้งนะ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ